สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูมาชมงานขุดลอกคลอง ห้าเสือ หรือว่าห้าทโมน หรือว่าห้าสิงห์ สามค่าย ห้าเสือสามค่ายนะครับ คันแรกก็ Sumitomo เอช เอช สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ เอฟ ห้า ครับ หรือว่าจะเป็นขีดห้านะ มีสติกเกอร์ ลอกออก <laughs> นี่เป็นพูดง่ายๆว่ารุ่นห้าพี่น้องรุ่นห้านะ ถ้าไม่มีคำว่ามาแคนถ้ามาแคนนี่เป็นตัวท็อป อาจจะ เอฟ ห้า นะครับแต่ว่า ไม่เห็นมีมาแคนเลย รุ่นห้าก็ได้นะ ถ้ามาแคนก็ เอฟ ห้า โคมัสึครับโคมัสึนี่ สามพี่น้องเลย Sumitomo ก็ มาคันเดียว นะครับรุ่นห้า แล้วก็โคมัสึ รุ่นแปดนะครับสองร้อยแปด โฉมแรก แล้วก็มีไอ้หนุ่ม จากแดนแผ่นดินใหญ่ครับสีขาวอยู่นู่น XCMG นะครับ เอ็กซ์ อี สองศูนย์ห้า ดี รวมกันแล้วนี่เป็นห้าเสือ โอ้ คลองค่อนข้างจะลึกนะครับต้องเอา บูมยาวมาช่วยครับนะ ช่วยดึง slope นี่ชั่วโมงบินอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ครับสำหรับรุ่นห้า Sumitomo นะครับสองศูนย์เนี่ย บุงกีก็จริงๆบุงกีสี่เสือเนี่ยพอๆกันนะครับแต่ว่าถ้า XCMG นี่จะหนึ่งคิว นอกนั้นก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร โอ้อายุอานามก็น่าจะ ประมาณสิบปีได้ครับนะ สิบปีได้ สำหรับ รุ่นห้าหรือว่ารุ่นแปดนะครับที่ทำงานด้วยกัน ก็ยังใช้เครื่องสี่สูบนะครับ สี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำสำหรับ Sumitomo ไม่ว่าจะเป็นรุ่นห้ารุ่นหกนะครับ เอฟ หก ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เป็นเครื่อง Isuzu ถ้าเป็นหนึ่งร้อยสามก็ ซี เจ เจ เค เจ็ด นี่น่าจะ เค สาม ครับ ประกอบโรงงานอยู่ที่ อินโดนีเซียนะครับ Made in อินโดนีเซีย ช่วงล่างก็ปกติเหมือนกันหมดครับ ทั้งห้า ทั้งห้าเสือนี่ <laughs> ที่อยู่ด้วยกันนะครับแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวแต่ Sumitomo นั้นใช้ roller ครับนะข้างบนอีกสอง พลังม้าก็พอๆกันพี่น้อง นะพลังม้า ตัวนี้ก็เบียดเบียดร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับโอ้หลอดไฟนี่หนึ่งสองสาม สี่ รุ่นห้านี่สี่ดวงครับนะ โคมาสึก็หนึ่งสองสาม สี่เหมือนกันแต่ หายไปบ้างธรรมดา มีแต่ชั่วโมงหมื่นอัพนะครับ โอ้อีกคันนั้นไม่มีแอร์นี่เปิดประทุนขับอยู่ โอ้คนงานอาจจะดูยัง ยังไม่ง่ายนะครับโอ้ตรงนี้มีบ่อด้วย โดนลงบ่อเลย ดูรถทำงานก็ รู้สึกว่าจะเป็นงานงานจ้างนะพี่น้องอาจจะ ค่าตัวนั้นคือเช่ามารถเรามาทำงานก็ประมาณ อ่าเดือนละแสนสองนะครับพร้อมคนขับหรือว่าวันละสี่พัน แต่ว่าเชื้อเพลิงนั้นมีให้ครับ ช่วงหน้าฝนก็งานจะน้อยนะครับก็คือรถ อย่าง Sumitomo Komatsu XCMG ครับนะที่อยู่ห้าคันตรงนี้หรือห้าเสือนี่ วันละสี่พัน สี่พันก็ เดือนหนึ่งก็สามสิบวันนะ แสนสองครับหักค่าคนขับก็ สองหมื่น อื่นๆก็เหลือประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะครับ ช่วงหน้าฝน บางบางหจกบางบางเท่าแก่ก็จะออกรถมาให้เช่าครับนะก็อยู่ได้เหมือนกันนะธุรกิจเช่ารถ แต่เช่าขั้นต่ำก็น่าจะ สองเดือนสามเดือนหรือเปล่าเรา ต้องคุยกันเอาครับ อ่ะจัดเต็มอุ้มเลยครับ เออก็ ลักษณะขุดลึกอย่างนี้พี่น้อง โดย เล่นสุดบูมก็จะจะเปลืองเชื้อเพลิงหน่อยครับนะถ้าอยู่ข้างบนอย่าง พี่ใหญ่โคมัสึนี่ก็พี่โคก็จะ ประหยัดหน่อยนะครับ ลักษณะการทำงานจะ ไม่เหมือนกันบางท่านถามเอ๊ะน้ำมันวันวันละเท่าไหร่เจอของแข็งนี่กินเหมือนกันนะครับ นะครับค่ายไหนก็ค่ายไหนเจอของแข็งก็ต้องใช้หมวดเฮฟวี่ก็กินนะครับรับประทานเหมือนกัน โอ้มีลายแยกสายแยกให้พร้อมตัวนี้ รุ่นห้าเนี่ยแสดงว่า รับจ้างแยกเหมือนกันครับคันนี้ เค สาม วี โคมาสึก็หกสูบนะครับหกสูบคอมมันเร็วเหมือนกัน หกสูบแต่ว่า Sumitomo นั้นสี่สูบนะครับคอมมันเร็ว เอ่อ XCMG ก็หกสูบคอมมันเร็วครับ ไม่อาจจะบังหน่อยนะ อู้อากาศร้อนครับที่ อ่า สุรินทร์ครับร้อน ตอนแรกจะยืนสองคันนี่ยืนได้คันเดียว เดี๋ยวดูผลงานนะครับขุดคลองอาจจะต้องแต่งอีกเยอะเลย นี่ครับพี่น้องขุด ขุดยาวไปครับนะ มีงอมี นะครับมีพังบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งที่หลังครับ เดี๋ยวแต่ง slope ที่หลัง ต้องใช้บูมยาวแล้วครับ ใครมีบูมยาวก็ติดต่อมาได้ น่าจะต้องใช้เหมือนกัน ว้า คนขับวัยรุ่นครับจัดเต็ม Sumitomo ก็ดูแลโดยลีดเวย์ครับปัจจุบัน โคมาสึก็โคมาสึ บางกอกโคมาสึเซล XCMG ก็ใช้หน้าแมชชีนครับจัดให้ สามค่าย ห้าเสือครับบุก งานลอกคลอง โยนลงบออย่างเดียวครับนี่ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ชมไปบนไปดูไปครับ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยพี่น้องแต่ก็ดูแล้วอยากทำอยากทำธุรกิจดินก็ต้องศึกษาดีๆครับ เพราะว่าค่อนข้างจะลงทุนสูง นะครับ ลงทุนเป็นล้าน หลายล้านหลายสิบล้านนะครับถ้าระบบหจกที่รับเหมาทำถนนนี่เป็นร้อยล้านนะครับทั้งรถมอเตอร์เกรดรถบด รถสิบล้อรถน้ำรถขุดโอ้ เยอะแยะครับ งั้นต้องบริหารจัดการดีๆนะครับหรือว่าศึกษาดีๆทุกอาชีพมีความเสี่ยงพี่น้องศึกษาดีๆนะครับ บางท่านทำรถขุดก็ รวยได้ครับรวยได้จนได้เหมือนกัน นะ บางท่านขายไก่ย่างยังรวยเลยน้องมีเงินเป็น ล้านๆเหมือนกันนะ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับลงทุนน้อย เรามีทุนน้อยก็ลงทุนน้อยครับหาอาชีพที่ ทุนน้อยครับแต่ว่ากำไรงาม ส่วนถ้าใจรักก็จัดไปครับธุรกิจดิน อ่ะ หลบมาด้านนี้หน่อยจะได้เห็นทั้งห้าเสือเลย ยืนใกล้ๆกันนะครับนะจัดไป อ่ะ อากาศร้อนขอตัวพักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาชุดใหญ่อีกอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ